สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศาลาศิวาลัยนะคะ วันนี้นะคะ เปียก็ต้องขอขอบคุณคุณเจนนี่นะคะ ที่ซื้อศาลานะคะ ไม้สักทองของเปียไปทั้งหมด2หลังนะคะ จะเป็น ศาลาพนักพิงลายสับปะรดนะคะ แล้วก็ตัวข้างๆก็จะเป็นพนักพิงทรงอโยธยานะคะ ซึ่งจะโค้งรับกับหลังของเรานะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ไปอำเภอชาติการนะคะ จังหวัดพิษณุโลก จะไปไว้ที่หน้าบ้านนะคะหนึ่งหลัง แล้วก็เอาไปจัดสวนนะคะ อีกหนึ่งหลังต้องขอบพระคุณอีกครั้งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเราก็จะมีป้ายนะคะ ติดไปให้กับทั้งสองหลังเลย ก็จะเป็นบ้านจันทคุณนะคะ แล้วก็ไร่จันทคุณสำหรับตัวนี้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่2 คูณ 2 เมตรนะคะ ช่วงเสา พื้นที่นั่งโต๊ะกลางนะคะ พนักพิงก็จะเป็นไม้สักนะคะ ส่วนโครงสร้างหลังคาจะเป็นไม้เนื้อแข็งเช่นไม้สะเดา ดอกฉลุตัวนี้นะคะก็จะเป็นไม้สัก หลังคานะคะจะมุงด้วยไม้ฝาเชอร่าตาช้างของ SCG นะคะ จะทนแดดทนฝน ส่วนหลบหลังคานะคะ ในช่วงตรงนี้นะคะ นี่ก็แล้วก็หมวกด้านบนนะคะ เปียก็จะเป็นเอาเมทัลชีทนะคะ มาบังไม้อีกทีนะคะ เพื่อที่เวลาฝนตกหรือว่าโดนน้ำอย่างเงี้ยไม้ก็จะได้ไม่ผุก็สามารถยืดระยะเวลาการใช้งานไปได้อีกยาวนานเลย ขนาดรวมชายคานะคะ จะอยู่ที่3 คูณ 3 เมตร ความสูงนะคะ ของศาลาทั้งหมดจะอยู่ที่3 เมตร ยังไงเปียก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าลายไม้สักสวยมาก ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลายไม้ของไม้สักเลยนะคะ ไม่ได้มีการไปเติมแต่งใด ๆนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวด้านข้างก็จะเป็นพนักพิงทรงอโยธยานะคะ พนักพิงตัวนี้นะคะ ก็จะโค้งรับกับทรงหลังของเรา ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเอาไปไว้ในไร่นะคะ เป็นไร่จันทคุณนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลย ซื้อไปสองหลังเลย เดี๋ยวถ้าจัดสวนเสร็จยังไงก็เดี๋ยวลูกค้าจะส่งรูปภาพมาให้ดูแล้วเปียก็จะโพสต์ลงในเพจนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอฝากศาลาศิวาลัยนะคะ เป็นศาลาไม้สักทองไม้แท้ 100%แน่นอน ถ้าใครสนใจก็คือยินดีบริการส่งฟรี 400 กิโลนะคะ จัดส่งทั่วประเทศ ติดตามนะคะในช่อง YouTube ของเปียหรือเข้าไปดูในเพจศาลาศิวาลัยเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะคะ บริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ